แป๊บเดียวใกล้หมดปีกันไปอีกแล้วนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้มีเกมไหนที่โดนใจเพื่อนๆเป็นพิเศษกันบ้างไหม ก็สำหรับเรื่องที่ว่าเกมไหนเป็นที่หนึ่งในปีเนี่ยผมว่ามันก็มีทั้งเรื่องความชอบและก็องค์ประกอบมากมายที่มันแตกต่างกัน แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ยกว่าเกมไหนคือเกมสยองขวัญที่ดีที่สุดในปีนี้ร้อยทั้งร้อยปีนี้ยังไงก็ต้องยกให้ Silent Hill 2 เท่านั้นจริงๆนั่นแหละครับถึงแม้ว่าเกมมันจะมีอะไรให้ผมบ่นเยอะไปหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดจะถามถึงข้อดีโดยเฉพาะในแง่ของเกมสยองขวัญผมว่ายังไงเกมเนี้ยมันก็ยังโนหนึ่งเสมอเพราะงั้นผมก็เลยไปลองเก็บรวบรวมข้อมูลมาว่าอะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกมนี้ยอดเยี่ยมได้ขนาดนี้ซึ่งผมก็หามาได้ทั้งหมด เจ็ด อย่างด้วยกันดังนั้นวิดีโอตัวนี้จะเป็นในเรื่องหัวข้อ เจ็ด เรื่องที่ทำให้ Silent Hill 2 ยอดเยี่ยมนั่นเองแต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยหากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กันก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้งและสำหรับคอนเทนต์ในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คีย์ Silent Hill 2 จากเว็บไซต์ keymailer ที่ส่งคีย์มาให้กันอีกแล้วดังนั้นใครที่รักเกมนี้ก็อย่าลืมไปอุดหนุนเกมนี้แบบถูกลิขสิทธิ์กันเยอะๆนะครับตอนนี้กำลังลดราคาซะด้วยเหมาะเลย เอาล่ะก็ขายของกันยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ามาดูกันว่า เจ็ด เหตุผลที่ทำให้ Silent Hill 2 มันยอดเยี่ยมมันจะมีเหตุผลอะไรกันบ้างมารับชมกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งเคารพต้นฉบับสำหรับเหตุผลนี้ผมว่านี่น่าจะเป็นเหตุผลอันดับต้นๆที่ทำให้แฟนเกมรักการรีเมคครั้งนี้เหลือเกินเพราะว่าอย่างที่เข้าใจตรงกันว่าเวลาที่เราเห็นข่าวเกมที่เรารักมากๆสักเกมมันจะได้กลับมาทำใหม่แบบ next gen มันก็คงจะไม่มีอะไรน่าคาดหวังไปกว่าการที่เราจะได้เห็นเกมนั้นๆบนเทคโนโลยีรูปแบบใหม่ๆอยู่แล้วแต่คำว่าการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆกับเกมที่เรารักมันก็ไม่ได้หมายความว่าเกมจะต้องดูสดใหม่เสมอไปเพราะยังไงการรีเมคที่ดีกฎของมันก็คือจะต้องเคารพต้นฉบับและเก็บสิ่งดีๆที่มีเอาไว้เสมอซึ่งนั่นแหละครับสิ่งที่ Silent Hill 2 เขาทำออกมาได้ยอดเยี่ยมที่สุดไม่ว่าจะเป็นฉากเป็นเหตุการณ์หรืออะไรก็ตามที่เราเคยประทับใจกับมันในปี สองพันหนึ่ง ดังนั้นใครที่คาดหวังจะได้เห็นอะไรเก่าๆที่น่าประทับใจกว่าเดิมข้อนี้ Silent Hill 2 สอบผ่านฉลุยไม่มีผิดหวังและหนำซ้ำการรีเมคในครั้งนี้ก็ได้ถูกยกระดับความยอดเยี่ยมขึ้นมาอีกขั้นเพราะถึงแม้ว่านี่จะเป็นเกมที่เคารพต้นฉบับแบบสุดๆแต่ของใหม่ที่ไม่ว่าจะเป็นพวกฉาก gameplay หรือว่าลูกเล่นทางปริศนานี่ก็คือภาคที่ใส่เพิ่มเข้ามาจนทำให้ของเก่าที่ว่ามันดูสดใหม่สำหรับเกมเมอร์อย่างแน่นอนดังนั้นนี่จึงไม่ใช่เกมรีเมคที่แค่เคารพต้นฉบับครับแต่มันคือการพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นจนมันได้กลายเป็นเกมรีเมคขึ้นหิ้งอีกเกมเอาเป็นว่าการที่เขารีเมคในครั้งนี้มันสุดยอดใครที่เฝ้าหาเกมรีเมคแบบนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ข้อที่ สอง กราฟิกที่ถูกปรับปรุงมาได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับการรีเมคเกมในยุค Gen Play วันถึง Play ทู สิ่งที่จำเป็นจะต้องทำให้ออกมาก้าวกระโดดที่สุด นั่นก็คงจะเป็นในส่วนของกราฟิกกันใช่ไหม และใช่ครับ Silent Hill 2 เขาก็ได้ยกระดับเรื่องนั้นมาแบบเต็มขั้นด้วยขุมพลังจาก Unreal Engine ไฟว์ เกม Engine สุดเทพที่ทำให้ใครหลายๆคนแยกระหว่างเกมกับความจริงไม่ออกมาเยอะแล้ว คือคุณคิดดูว่าถ้าเกิดนี่คือเกมโปรดของคุณที่เมื่อก่อนภาพเป็นแบบนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบ กว่าปี ภาพมันกลับมาเป็นแบบนี้ โอ้ คงไม่ต้องบอกกันนะ ว่าโลกพาเรามาไกลขนาดไหน และแถมเรื่องพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้ว้าวแค่ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีเท่านั้น เพราะไม่ว่าจะเป็นการจัดวาง prop ประกอบฉาก ฉากตัวเมืองที่ผุพัง ฉากเปิดกว้าง ฉากปิด หรือแม้แต่ฉากที่เป็นมิติสนิม คือการออกแบบที่สุดแสนจะสร้างสรรค์อะไรพวกนี้ มันมีใครบ้างเลยครับที่จะเถียงว่ามันไม่ดีตรงไหน ส่วนตัวแล้วของอะไรพวกเนี้ยมันสื่ออารมณ์ได้ดีใช้ได้เลย เมืองหลอนๆเงียบๆหมอกหนาๆ แต่ว่าดันให้ความรู้สึกเหงาหดหู่มากกว่าที่จะกลัวแบบไม่กล้าไปไหน เนี่ยเรื่องเนี้ยถ้าเกิดออกแบบมาได้ไม่ดี ผมว่าเขาคงจะสื่ออารมณ์แบบนี้ไม่ได้แน่ๆ และพอเอากราฟิกสุดสมจริงจาก Unreal ห้า มาผสมผสานกับความละเอียดอ่อน การยกระดับกราฟิกในการรีเมคครั้งนี้ ผมว่ามันก็เป็นการรีเมคที่ยอดเยี่ยมกว่าเกมไหนๆ ในส่วนนี้ใครที่รักการออกแบบที่ดีและกราฟิกที่จัดหนัก ก็ต้อง Silent Hill 2 เท่านั้นครับ ส่วนตัวแล้วผมให้มันติด top เกมภาพสวยเบอร์ต้นๆของปีนี้เลย ข้อที่ สาม การปรับปรุง gameplay ให้ทันสมัยมากขึ้นสำหรับเรื่องที่รองลงมาจากกราฟิก ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่อง gameplay ว่ามีอะไรให้น่าเล่นกันบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปยังปี สองพันหนึ่ง นี่คือเกมที่สนุกระดับหนึ่งก็จริง แต่ก็ต้องยอมรับว่า gameplay มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ด้วยความที่การต่อสู้หลักๆ มันคือการที่ต้องเอาอาวุธระยะประชิดไว้เพื่อฟาด แต่ว่าด้วยมุมกล้องและ combat สมัยโน้นน่ะ มันก็เลยทำให้การฟาดมันดูเก้งๆกังๆ และมันก็จบด้วยการกลายเป็นเกมที่ผ่านมาได้ด้วยการรักษาระยะและก็จังหวะเท่านั้นแต่ว่าพอกลายเป็นการรีเมคในครั้งนี้แล้ว ระบบการฟาดด้วยอาวุธระยะประชิด มันก็ได้กลายเป็นหนึ่งในการต่อสู้ที่เรียบง่าย แต่ว่าถึงใจสุดๆ เพราะแน่นอนเราฟาดได้ไม่ยั้งก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อ่านการเคลื่อนไหวเพื่อหลบเลย เราก็อาจจะโดนสวนจนถึงขั้นเจ็บหนัก และยิ่งถ้าเกิดในจังหวะไหนที่ต้องซัดกับบอสด้วยอาวุธระยะใกล้นะ อื้อหือ โคตรถึงใจครับ ไม่เคยคิดเลยว่า Silent Hill จะเป็นเกมที่ทำให้ผมระทึกเรื่องการต่อสู้ได้ขนาดนี้และอีกอย่างสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นในเรื่อง gameplay เขาก็ไม่ได้ทำดีแค่ในเรื่องต่อสู้ระยะประชิดเท่านั้น เพราะว่าการต่อสู้ด้วยปืนก็ยอดเยี่ยม สนุกถึงใจตามมาตรฐานเกม shooting เกมหนึ่ง ปริศนาที่ว่ายากก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แต่ก็ยังคงความลึกล้ำแบบต้นฉบับ การสำรวจก็ทำได้สนุกและก็ง่ายขึ้น ไม่มีอีกแล้วการหลงทางที่ไม่รู้ว่าต้องไปตรงไหนอะไรยังไงต่อ เรียกได้ว่าอะไรที่เป็นข้อเสียแบบเดิมๆ การรีเมคในครั้งนี้คือสุดยอดเลยครับคือโอเค มันอาจจะไม่ได้สนุกเร้าใจเหมือนกับเกมแอคชั่น แต่ว่าถ้าเกิดจะให้มองในแง่ของความเป็น Survival Horror เกมนี้ก็ถือว่าทำได้ดีไม่แพ้เกมไหน ข้อที่ สี่ บรรยากาศและเสียงประกอบ ถ้าเกิดจะให้นิยามตัวตนของเกมสยองขวัญมาสักอย่างหนึ่ง คุณคิดว่าเรื่องไหนจะเป็นสิ่งที่บอกตัวตนของมันได้ชัดที่สุด ส่วนสำหรับผมแน่นอนครับ ความน่ากลัว เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเกมสยองขวัญแต่ว่าไม่น่ากลัว มันจะเป็นเกมสยองขวัญได้ไง จริงไหม และแน่นอนว่าสำหรับ Silent Hill เขาก็ทำเรื่องนี้ได้ยอดเยี่ยมไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดจะบอกว่า Silent Hill 2 เนี่ย เขาจะมีพวกช็อต jump scare สำเร็จรูปเหมือนกับเกมสยองขวัญทั่วๆไปอย่างนั้นเหรอ ในเรื่องนี้ไม่เลยครับ เพราะว่าสำหรับผมแล้ว Silent Hill คือเกมที่มีความน่ากลัวอยู่ก็จริง แต่กับสิ่งที่เกมนี้จะสื่อได้ดีที่สุด นั่นคือเรื่องของความเศร้า ไม่ว่าจะเป็นเมืองธรรมดาที่ไม่ธรรมดา มันมีความเงียบ มีความกว้างสุดลูกหูลูกตา แต่กับความมีชีวิตชีวา คุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองเลยว่าเหมือนมีแค่คุณคนเดียวที่อยู่ในเมืองนี้เท่านั้น ก็เลยไม่แปลกเลยที่ใครก็ตามที่มาเล่นเกมนี้ คุณก็จะได้สัมผัสถึงความเหงา ความเศร้า ความหดหู่อยู่ตลอดทั้งเกม เทียบกับเกมอื่นหรือแม้แต่ Silent Hill ด้วยกันเอง ผมว่ามันให้อารมณ์แบบนี้ไม่ได้อะถ้าเกิดเป็นเกมอื่นในเมืองร้างเมืองสยองขวัญเนี่ย มันก็จะให้ feel แบบลุ้นๆว่าจะมีอะไรโผล่มาใช่ไหม แต่กับเกมนี้มันเศร้าสุดๆไปเลย เล่นแล้วก็เหมือนมีอะไรมาจุกอกตลอดเวลาแบบไม่มีเหตุผล บวกกับเพลงประกอบในหลายๆฉากหลายๆเหตุการณ์ ผมว่ามันแปลกดี เกมเศร้าๆ แต่ว่าดันเอาดนตรี band สามชิ้นมาประกอบฉากเนี่ยนะ คือถ้าเป็นเกมอื่นอ่ะส่วนมากจะมาเป็นวงซิมโฟนิกทั้งนั้น แต่กับเกมนี้ไม่ต้องครับ เพลงประกอบของฉันน่ะแค่กีตาร์กลองเบสอ่ะบางเพลงแถมคีย์บอร์ดให้อีกอันก็คือเอาอยู่ นั่นจึงเป็นอีกเรื่องที่ทำให้ Silent Hill 2 มีบรรยากาศที่แตกต่างกับเกมสยองขวัญเกมอื่นแบบเห็นได้ชัด เนี่ยคือผมพยายามหาเกมสยองขวัญที่เขาให้อารมณ์แบบนี้มานานแล้ว ก็คงจะมีแต่ภาคนี้เท่านั้นที่ให้อารมณ์แบบนี้ได้จริงๆ ข้อที่ ห้า ความลึกซึ้ง บนโลกใบนี้ถึงแม้ว่าจะมีวิดีโอเกมมากมายออกมาให้คุณได้เล่น แต่กับเกมที่แฝงไปด้วยความลึกซึ้งทั้งบริบทและก็ศิลปะ อันนี้ผมว่าถ้าเกิดจะนับมันก็มีแค่ไม่กี่เกม และแน่นอนว่า Silent Hill 2 ก็คือหนึ่งในเกมที่ว่าเกมนั้น ยกตัวอย่างเช่น ตัวเอกของเกมเจมส์เซนเดอร์แลนด์ที่เขามา Silent Hill เพราะว่าเขาได้รับจดหมายจากภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้ว หรืออย่างในเมือง Silent Hill ที่ทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนจิตใจของเจมส์ทำให้บรรยากาศของเกมในภาคนี้ ถูกออกแบบให้สะท้อนถึงความรู้สึกผิดบาปในใจของตัวละคร หรือแม้แต่กับศัตรูที่เป็น iconic อย่างพีระมิดเฮดที่จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความผิดในจิตใจของเจมส์จนทำให้เขาไม่สามารถหลีกหนีความผิดในจิตใจไปได้พ้น เรียกได้ว่าความลึกซึ้งที่เราต้องตามหาเหตุผลและที่ไปที่มาภายในเกมนี้เนี่ยมันลึกและก็เยอะยิ่งกว่าคอนเทนต์ที่เราจะต้องเจอทั้งเกมซะอีก ดังนั้นใครที่ชอบศึกษาหาพวกเหตุผลที่ไปที่มาของเนื้อเรื่องแบบลึกซึ้ง เกมนี้คือตอบโจทย์มากๆครับ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันคือจุดเด่นของ Silent Hill เหมือนกันนะ คือเกมอื่นเนี่ยช่วงแรกมันอาจจะไม่รู้ที่ไปที่มาแล้วก็มาเฉลยในช่วงตอนจบ แต่กับเกมนี้ต่อให้คุณเล่นจนจบอ่านบทสนทนาหรือว่าเอกสารจนครบ นั่นก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะเข้าใจเนื้อหาเกมนี้ที่เขาจะสื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สรุปง่ายๆเลยก็คือเกมเนี่ยจะต้องใช้การตีความที่ลึกมากๆครับ gameplay ปริศนาที่ไปที่มาเหตุผลที่รองรับ นี่คือความสนุกที่ Silent Hill ชอบแอบซ่อนมาโดยตลอด ซึ่งถ้าเกิดคุณได้รู้ถึงเหตุผลต่างๆนานาของพวกมัน คุณก็อาจจะว้าวถึงขั้นขนลุกไปกับความสอดคล้องได้แบบไม่รู้ตัว ข้อที่ หก การแสดงอารมณ์ของตัวละครสำหรับเรื่องนี้นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเป็นพิเศษ แล้วคือผมไม่ได้ชอบแค่กับตัวละครอย่างเจมส์เท่านั้น แต่มันคือทุกตัวละครเนี่ยมันมีความน่าค้นหา มาเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างสักสองตัวละคร คนแรกแน่นอนเจมส์เพราะว่าถ้าเกิดนี่เป็นการเล่นครั้งแรกของคุณจริงๆ ตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่คุณไม่สามารถเดาอะไรกับเขาได้เลยคือทั้งเกมอ่ะคุณจะได้เห็นเจมส์เขาแสดงอารมณ์เศร้าอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นสีหน้าน้ำเสียงหรือแม้แต่การกระทำไม่ว่าจะมองมุมไหน นี่ก็คือคนที่กำลังจมอยู่ในวังวนความเศร้าแบบเห็นได้ชัด แต่กับสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลย นั่นคือเจมส์เขารู้อยู่แล้วว่าจดหมายที่ภรรยาเขาส่งมาเนี่ย ภรรยาเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว ยังไงก็ไม่มีทางเป็นคนส่งมาได้ แต่ถึงอย่างนั้นทำไมเจมส์ถึงยังต้องมาล่ะ แล้วเจมส์ก็เหมือนซ่อนอะไรบางอย่างไว้ตลอด โดยที่ผู้เล่นจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้ผ่านสีหน้าตัวละครแบบชัดเจน แล้วพอมารู้ถึงฉากจบ ผมว่าหลายๆคนคือมีอึ้ง เห็นแล้วก็ได้เข้าใจเลยว่าทำไมตัวละครตัวนี้ถึงได้แสดงออกมาแบบนั้น และตัวละครตัวที่สองที่ผมชอบเป็นพิเศษนั่นคือแองเจล่าสำหรับผมแล้วตัวละครตัวเนี้ยนี่เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่แสดงอารมณ์ได้น่าค้นหาเป็นพิเศษเหมือนกัน เริ่มจากตอนแรกที่เราได้เจอเธอ เธอจะเป็นเหมือนคนปั้มปั้มเป๋อเป๋อคนหนึ่งที่พอได้คุยด้วยแล้ว คุณอาจจะคิดว่าบทสนทนาที่คุยด้วยเนี่ยมันอาจจะดูแปลก แต่พอเราได้เจอเธออีกครั้ง เราก็จะได้เห็นความ panic ของเธอแบบชัดเจน ซึ่งมันจะเป็น feel เหมือนกับว่าเธอเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่เธอกลัวและพยายามหนีจากมันอยู่ และในครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอกับตัวละครตัวนี้ นี่แหละครับ ฉากนี้จะเป็นอะไรที่เฉลยความรู้สึกนึกคิดของตัวละครตัวนี้แบบชัดเจน คือสำหรับตัวละครตัวอื่นเนี่ยผมก็ชอบนะ มันดูมีอะไรน่าค้นหาดี แต่กับแองเจล่านี่กลับเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกสงสารที่สุด เรื่องเนี้ยภาคต้นฉบับมันก็มีเหมือนกัน เป็นเนื้อเรื่องเดียวกันเลย แต่กับในเรื่องการแสดงอารมณ์หรือว่าสีหน้า ผมก็กล้าพูดเลยว่ามันเทียบกับภาครีเมคแบบไม่ติด เรื่องนี้ต้องลองเล่นเองและจะเข้าใจครับ สังเกตพวกการกระทำอารมณ์และก็บทสนทนาของตัวละครต่างๆให้ดีๆ แล้วคุณจะได้เห็นเลยว่านี่คือหนึ่งในเกมที่แสดงอารมณ์ของตัวละครออกมาได้ดีที่สุด ข้อที่ เจ็ด ทีมพัฒนามีความเข้าใจตัวเกมสำหรับเรื่องนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับความสนุกของเกมโดยตรง แต่ว่าถ้าเกิดการที่เกมรีเมคเกมหนึ่งจะทำออกมาได้ยอดเยี่ยมสมใจแฟนๆที่คาดหวังกันเอาไว้ ผมก็มองว่าทีมพัฒนาที่เข้าใจเกมที่เขาสร้าง มันก็เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เป็นที่สุด ในส่วนนี้ถ้าเกิดจะถามว่าเขาเข้าใจยังไง ก็อย่างเช่น ความเข้าใจในเนื้อเรื่องและก็ธีมของเกมสำหรับเรื่องนี้ถ้าเกิดผู้สร้างไม่เข้าใจแบบลึกซึ้ง เขาก็คงจะสื่ออารมณ์ของเกมออกมาได้ยอดเยี่ยมแบบนี้ไม่ได้แน่ๆหรืออย่างในกรณีการตีความการรีเมคที่ดี ในเรื่องนี้ผมไม่รู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยเขามีการ brief งานกันยังไง แต่ว่าถ้าเกิดทีมพัฒนาไม่ได้รักเกมนี้แบบลึกซึ้ง ผมว่ายังไงเขาก็ไม่มีทางพัฒนาเกมนี้ให้ออกมายอดเยี่ยมแบบต้นฉบับได้อย่างแน่นอน และสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผู้พัฒนารู้และเข้าใจที่สุด นั่นคือเรื่องความเข้าใจในเชิงเทคนิคของตัวเกม Engine เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่า Unreal Engine ห้า เนี่ยมันคือ Engine เทพที่นำเสนอความสมจริงใช่ไหม แต่ว่า Silent Hill มันคือเกมที่คาบเกี่ยวระหว่างความสมจริงและก็ความเหนือธรรมชาติอะผมเลยคิดว่าถ้าเกิดไม่ออกแบบให้ดี ไม่เข้าใจถึงอารมณ์และบริบทของเกมจริงๆ การสร้างเกมในครั้งนี้มันก็อาจจะดูจืดเกินไปหน่อย ซึ่งแน่นอนครับว่าด้วยความที่เขามีทีมที่พัฒนาที่ดีมากๆนั่นเอง นั่นจึงทำให้การสร้าง Silent Hill 2 ในครั้งนี้ ออกมาถูกใจแฟนเกมที่คาดหวังกันได้แบบสุดๆ ดังนั้นขอเสียงปรบมือให้กับ Bloober Team กันหน่อยครับ พูดได้เต็มปากเลยว่าถ้าเกิดจะสร้างเกมสยองขวัญ ค่ายเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวัง อ่า นี่แหละครับ เจ็ด ข้อ เจ็ด สิ่งที่การันตีความยอดเยี่ยมของ Silent Hill 2 เขา ซึ่งผมอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากว่าผมชอบเกมนี้ เพราะว่าข้อเสียหรือว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบ ผมก็สวดหนักไปพอสมควรตอนทำรีวิวอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดจะให้ยกเรื่องความยอดเยี่ยมที่ทำให้เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมสยองขวัญที่ผมรัก ผมว่า เจ็ด สิ่งที่ผมเอามานำเสนอในวันเนี้ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจน คืออย่างน้อยๆเลย นี่ก็เป็นเกมหนึ่งที่ผมคาดหวังแล้วก็ไม่ได้ผิดหวังยิ่งถ้าเกิดจะมองในแง่ของเนื้อเรื่อง ผมว่าเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยน่าจะเป็นเกมที่ผมชอบที่สุดในปีนี้แล้ว ว่าแต่สำหรับเพื่อนๆเลยครับ คิดเห็นยังไงกับ Silent Hill 2 กันบ้าง รู้สึกเหมือนผมกันไหม หรือว่ามีอะไรที่อยากจะพูดให้ผมฟัง อย่าลืมมาแชร์ความเห็นให้อ่านด้วยนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ กับการที่จะหมดปีแล้ว แต่ว่าดันเลือกทำเกมสยองขวัญเนี่ยแต่พอมาเห็นตารางที่เหลือแล้ว ผมก็คิดว่ายังไงพวกเกมที่สัญญาเอาไว้ก็คงจะไม่ทัน ถ้ายังไงเกมที่สัญญากันเอาไว้เจอกันอีกทีปีหน้าเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ช่วงปีใหม่นี้ถ้าเกิดใครไม่ได้ไปไหน ผมมี plan จะไลฟ์เล่นเกมให้ดูสนุกๆกันเหมือนเดิม ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ทั้งปีนี้และปีถัดๆไป แล้วมาดูกันว่าคลิปต่อไปผมจะเอาเกมไหนมาพูดถึง เพียงแต่สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ